สวัสดีครับพี่น้องผมณัฐเขตครับผู้การมันนะครับวันนี้เราได้จัดอบรม ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลังระบบผู้จัดการมัน แล้วก็วันนี้ก็มีหลายหัวข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับแล้วก็อาชีพเจ้านายตัวเอง ทำยังไงให้ประสบความสำเร็จในอาชีพของตัวเองวันนี้ เราจะให้พี่น้องได้รับชมบรรยากาศทั้งวันเลยครับรายละเอียดเป็นยังไงติดตามชมครับ อันนี้ผมว่าไม่ไม่เก่งนะแต่ผมขออธิบายให้ฟังก็แล้วกัน อธิบายให้ฟังก็แล้วกันเนาะเพราะว่า ก็คือสมัยก่อนศิลปะนี่ก็รู้นะถ้าถ้าบ้านนี้คงจะคงได้เกรดไม่ค่อยดีนะ ลักษณะของตัวนี้ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะขามันมันจะยาวมากนะฮะขามันจะยาวมากนะขามันจะยาวมาก ขามันจะยาวมาก ขามันยาวมัน มันมีขนด้วยเนี่ยมันมีขนมันสามารถรับรู้การเคลื่อนไหวทางทางขนเวลาลมมามันก็รู้ใช่ไหมอะไรเคลื่อนไหวมันสามารถมีเรดาร์ทางขนด้วยแล้วมันกระโดดได้ไกลประมาณร้อยเมตรไอ้ตัวนี้นะ กระโดดปึ้งร้อยเมตรแล้วทีนี้ไอ้ตัวนี้นะครับปีกของมันเนี่ย ปีกของมันเนี่ยนะครับ แข็งแรงกว่านกบินปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เร็วกว่านกไอ้ตัวนี้นะ นะแล้วมันมีจะงอยคล้ายๆผมเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็เหมือนคล้ายๆเนี่ยเป็นตัวรับสัญญาณเรดาร์จับการเคลื่อนไหว เร็วอีกนะครับและมันมีหูที่ใหญ่หูนะนะ พยายามจินตนาการอย่าไปดูภาพ <laughs> พยายามจินตนาการแล้วก็ประมาณการเอานะ เสร็จแล้ว หูมันเนี่ยมันสามารถรับเสียงการเคลื่อนไหวโอ้โหประมาณ สองถึงสาม กิโล อืมสองสามกิโลไอ้ตัวนี้มันชื่อว่าโอกาสอืม ว่าจะถามแล้วพอดีเขียนไว้ก่อนคือโอกาส เนี่ย ถามว่า ถามว่าเราจะจับไอ้ตัวนี้ได้ยังไง โอ้ยแล้วผู้การกูนึกว่าจะมาคุยเรื่องมันสำปะหลัง ไม่เคยพูดถึงเรื่องมันสำปะหลังอะไรเนี่ยนะอะไรเนี่ยนี่คือมือมันนี่แขนมันนะ นะเออพยายามเนี่ยเนี่ย แต่ตัวมันลื่นนะ รู้จักปลาไหลไหม มันลื่นกว่าปลาไหลประมาณสิบกว่าเท่าอ่ะ เราจะจับมันได้ยังไง อืมนะ เดี๋ยวเรามาสอนวิธีการจับโอกาสก่อน มันชื่อโอกาส อืม โอนี่คือเป็นคำอุทานโอ้โห นี่คือมันมันมันทั้งทั้งพลาดและไม่ไม่ไม่และพลาดและและได้กาสนี่คือ เล็กมาก นะโอกาสก็แปลว่า สิ่งที่เล็กมาก ที่ ที่ผ่านมาเนี่ยผ่านในในในช่วง ในในช่วงวินาทีเนี่ยมันมันเล็กมากเนี่ยเรียกโอกาสภาษาไทยแปลว่าโอกาส ลักษณะตัวเนี้ยเราจะจับมันได้ยังไง จะใช้เครื่องมือไหนจับครับ ไหนใครมีวิธีจับมั้งครับลอง ลองมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการจับโอกาส นะครับเพราะเราเดี๋ยวเรารอเพื่อนเรานิดนึงนะฮะ อีกสักประมาณไม่เกินสิบนาทีน่าจะถึงแล้วละ เนาะเพราะว่าหนัง ฉายสองรอบไม่สนุกไอ้คนเล่าเรื่องก็ไม่สนุก นะครับ พี่น้องว่าไง จับยังไงครับจับยังไง สมองของคนเราเป็นไงครับพี่น้องอืมไหนๆก็ไหนๆละนี่นะนี่คือคนที่หูตาจมูกนะนะ สมองคนคนเรานี่นี่ซ้าย นี่ขวา อ่า ไอ้ขวาเนี่ยเราใช้ทุกวันนะ อืมอืมอืม อันนี้นานๆครั้ง อันนี้ยิ่งใช้มันยิ่งมีรอยหยักมากไอ้ขวาเนี่ยนะ อืม ยิ่งใช้ยิ่งมีรอยหยักมากไอ้นี่ไม่ใช้เลยเอาเขาว่าอืมเขาว่าไงเขาว่าอย่างนั้นเรียบนะถ้าเป็นรอยหยักของสมองซิกซิกที่ขวา อันนี้ ซ้ายพีดนะ ละมุนละม่อม <laughs> ฟรีดอมเสมอ นะผมถามว่าวันนี้ผมจะมาฝึกข้างซ้ายข้างที่ไม่ถนัดไหนใครถนัดขวายกมือขึ้นครับ ไหนใครถนัดซ้ายครับ วันนี้เราจะใช้ข้างที่ไม่ถนัดก็คือข้างซ้ายฝึกอีกข้างนึงให้มัน ให้มัน balance กัน ให้มัน balance กัน นะครับเพราะว่าวันนี้มีหัวข้อหัวข้อหนึ่งคือก็คือการปลูกมันระบบผู้จัดการมันครับหัวข้อที่สองก็คือ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส นะครับหัวข้อที่สามก็คือ อาชีพเจ้านายตัวเอง หัวข้อที่สี่เราจะประสบความสำเร็จในอาชีพของเราได้อย่างไร เพราะว่าแต่ละหัวข้อนะพี่น้องมันจะลึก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  เพราะหัวข้อแรกเราให้เอาปลูกมันเลย คิดว่าเราจะทำยังไงจับจับตัวโอกาสได้ แม่ว่าไง
เราต้อง เราต้องขยันกันเลย
อ่าขยัน
อ่าขยันแล้วพอเวลาเรามีโอกาสเราก็คว้าไว้
อ่าคว้าไว้อ่านี่คือหลักสูตรของแม่คือต้องขยัน
อ่า อ่า ขยันแล้วก็คว้าโอกาสนั้นไว้ในเมื่อเขามาให้ความรู้เรา
อืมขยัน
แล้วเราต้องสมองข้างที่มันไอ้นั่นนะ
ครับ
เราต้องพลิกแพลงสมองเราเองด้วยเขาให้โอกาสเราแล้ว
อืม
ในเมื่อ อ่าคุณเขตให้มาประชุมวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือนี่เขาให้โอกาส คุณเขตให้โอกาสแล้วก็เราต้องไปพลิกแพลงของเราเองในเมื่อสมองตรงนั้นที่มันถ้าเราไม่ใช้มันก็ตาย
ครับถูกต้องครับถูกต้องในประมาณสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมให้คะแนนไปสักประมาณยี่สิบคะแนนเอ๊ยยังเกือบไปผ่าน